สวัสดีค่ะ Mindphp วันนี้ขอนำเสนอการใช้ ChatGPT ช่วยวางแผนทริปท่องเที่ยว หลาย ๆ ท่านคงทราบกันดีแล้วนะคะว่า ChatGPT เป็น AI Chatbot ที่ให้ความช่วยเหลือในด้านต่าง ๆ ได้เป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่น การช่วยสรุปเนื้อหา ช่วยสรุปข้อความ หรือช่วยเขียนบล็อก ช่วยการเขียนโค้ดพัฒนาระบบต่างๆ รวมไปถึงรับคำแนะนำ ซึ่งในวันนี้ที่เราจะมานำเสนอนะคะ ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ ในเรื่องของการให้ ChatGPT นี้นะคะ ช่วยวางแผนทริปท่องเที่ยวของเรา ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ การใช้งาน ChatGPT ในการวางแผนท่องเที่ยวนะคะ ก็มีหลายรูปแบบอยู่ที่เราจะพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะให้ ChatGPT นะคะ ช่วยวางแผนท่องเที่ยว เราก็สามารถระบุวันสถานที่ที่เราจะไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะลองว่าจังหวัดนี้มีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะพิมพ์ให้ ChatGPT บอกว่ามีอะไรให้ท่องเที่ยวในจังหวัดนั้นบ้างนะคะ จากนั้นนะคะ ChatGPT ก็จะประมวลผลทริปท่องเที่ยวมาให้นะคะ นี่ก็จะมีบอกเลยนะคะว่าท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะคะจำนวนกี่วัน หรือถ้าเราอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติม เราก็จะสามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมไปได้ โดยการระบุจำนวนวันจำนวนเวลาให้ชัดเจนค่ะ จากนั้น ChatGPT นะคะจะทำการวางแผนท่องเที่ยวของเรามาอย่างละเอียดเลยค่ะ โดยระบุวันเวลานะคะ และเราจะต้องเดินทางไปที่ไหนบ้าง แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆสำหรับใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวแต่ว่าไม่มี plan เลยนะคะ หรือไม่รู้จะวางแผนการท่องเที่ยวยังไงดี ลองให้ ChatGPT ช่วยดูนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ได้รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ